ยกใบวีใบวีเนาะ ใบวีเนี่ยใบวีก็จะเป็น ก่อนเก็บเกี่ยวนะคะ อีกไม่กี่วันก็คงจะ กลายเป็นสีทอง แล้วก็เก็บเกี่ยว ถ้าใบวีเป็นสีทองอะรวงข้าวสวยมากค่ะเพื่อนๆเนี่ยเปลี่ยนสีแล้ว เปลี่ยนสีแล้วหอมเนาะหอมกลิ่น รวงข้าว ใบที่อยู่ใกล้ๆรวงนะคะ ใกล้ๆรวงค่ะ แล้วก็ ใบวี ถ้าใบวีน่ะจะเหลือง เหลืองประมาณเนี้ยเหลืองประมาณนี้ก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ เริ่มเก็บเกี่ยว อันนี้ยังเก็บเกี่ยวไม่ได้ ยังไม่เหลืองเลยค่ะ ใบวียังไม่เหลืองนะคะ เนี่ยใบดีใบวีพุ่มใหญ่มากเลย เดี๋ยวนี้ก็ ทำงาก็จะง่ายขึ้นนะได้หรอกค่ะเพื่อนๆ สวยค่ะ สวยมาก มาถ่ายทุ่งนาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่คือก่อนหน้า คลองสองนะคะเพื่อนๆคลองสองค่ะ ข้าวสวยงามมากเลยค่ะ สวยมาก ไปที่อยู่ใกล้ๆรวงนะคะ ใกล้ๆรวงค่ะ แล้วก็ ใบวี ถ้าใบวีน่ะจะเหลือง เหลืองประมาณก็เป็นสีทอง อันนี้ก็เริ่มแล้ว อันนี้คือ เรียกใบวีใบวีเนาะ ใบวี เนี่ยใบวีก็จะเป็นใบข้าวค่ะเพื่อนๆ ข้าว เห็นไหมคะเพื่อนๆ ออกลูกเมื่อก่อนเคยทำแต่ที่เป็นดำนา ดำนา ตอนนี้ มีแต่นาหวานนะคะเพื่อนๆนาหวาน โอ้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆเนาะ สมัยห้า คลองสองนะคะเพื่อนๆคลองสองค่ะ ข้าวสวยงามมากเลยค่ะ สวยมาก มันมีอยู่เพลงเพลงหนึ่งเนาะเกี่ยวกับรวงข้าวนะแต่จำไม่ได้ใบวีใบวีเนาะ ใบวี เนี่ยใบวีก็จะเป็นใบวีใบวีเนาะ ใบวี เนี่ยใบวีก็จะเป็นพุ่มใหญ่มากเลย เดี๋ยวนี้ก็ ทำงาก็จะง่ายขึ้นนะใบที่อยู่ใกล้ๆรวงนะคะ ใกล้ๆรวงค่ะ แล้วก็ ใบวี ถ้าใบวีน่ะจะเหลือง เหลืองประมาณได้หรอกค่ะเพื่อนๆ สวยค่ะ สวยมาก มาถ่ายทุ่งนาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่คือก่อนเมื่อก่อนเคยทำแต่ที่เป็นดำนา ดำนา ตอนนี้ มีแต่นาหวานนะคะเพื่อนๆนาหวานใบที่อยู่ใกล้ๆรวงนะคะ ใกล้ๆรวงค่ะ แล้วก็ ใบวี ถ้าใบวีน่ะจะเหลือง เหลืองประมาณพุ่มใหญ่มากเลย เดี๋ยวนี้ก็ ทำงาก็จะง่ายขึ้นนะเมื่อก่อนเคยทำแต่ที่เป็นดำนา ดำนา ตอนนี้ มีแต่นาหวานนะคะเพื่อนๆนาหวานนะคะใบบีก็คือใบสุดท้ายของ ต้นข้าวนะคะ สวยงามค่ะเพื่อนๆสวยงามมากค่ะ เมื่อก่อนเคยทำแต่ที่เป็นดำนา ตอนนี้ มีแต่นาหวานนะคะเพื่อนๆนาหวานจากใบวีเนาะ ใบวี เนี่ยใบวีก็จะเป็นสวยมากค่ะเพื่อนๆเนี่ยเปลี่ยนสีแล้ว เปลี่ยนสีแล้วหอมเนาะหอมกลิ่น รวงข้าว ใช่หมดค่ะเพื่อนๆเนี่ย ทุ่งนาข้าวค่ะเพื่อนๆ ข้าว เห็นไหมคะเพื่อนๆออกลูกเมื่อก่อนเคยทำแต่ที่เป็นดำนา ตอนนี้ มีแต่นาหวานนะคะเพื่อนๆนาหวาน คลองสองนะคะเพื่อนๆคลองสองค่ะข้าวสวยงามมากเลยค่ะ สวยมากเขาก็เป็นสีทองอันนี้ก็เริ่มแล้ว อันนี้คือ ก่อนเก็บเกี่ยวนะคะอีกไม่กี่วันก็คงจะ กลายเป็นสีทองแล้วก็เก็บเกี่ยว ถ้าใบบีเป็นสีทองรวงข้าว คลองสองนะคะเพื่อนๆคลองสองค่ะข้าวสวยงามมากเลยค่ะ สวยมาก ตอนเด็กๆ นะ ตอนเด็กๆนี่จะผูกพันกับทุ่งนามากเลยค่ะเพื่อนๆกลิ่นไอทุ่งนานะคะหรอกค่ะเพื่อนๆสวยค่ะสวยมาก มาถ่ายทุ่งนาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่คือก่อน ปลายรวงข้าวนี่เริ่มแล้วเริ่ม นี่คือข้าวเจ้านะคะเพื่อนๆข้าวเจ้าไม่ใช่ข้าวเหนียวนะโอ้ยไกลมากเลย สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะเพื่อนๆของหลานสาวค่ะหลานสาวพ่อใหญ่ เนาะเขาทำนา ตรงโคนนี่เขาจะเรียกปีกนะคะเพื่อนๆปีกค่ะ เวลาเก็บเกี่ยวสมัยก่อนเนาะก็จะดูตรงเนี้ย ตรงนี้เขาเรียก โอ้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆเนาะ สมัย มันมีอยู่เพลงเพลงหนึ่งเนาะเกี่ยวกับรวงข้าวนะแต่จำไม่ได้ข้าวสุกแล้วนะคะ ข้าวสุกแล้ว ตรงปลายนี่ก็จะเป็น ปลายรวงข้าวเนาะ นึกถึงบรรยากาศเก่าๆเนาะ สมัย เล็กๆอยู่ค่ะตอนนี้โตแล้วค่ะข้าว สวยไหมรวงข้าวค่ะ รวงข้าว นึกถึงบรรยากาศเก่าๆเนาะ สมัยค่ะเพื่อนๆ จะใช้หวาน หวานก็เป็นกอเหมือนกันนะคะเพื่อนๆกอ ได้หลายรวงเนาะ ข้าวสุกแล้วนะคะ ข้าวสุกแล้ว ตรงปลายนี่ก็จะเป็น ปลายรวงข้าวเนาะ คลองสองนะคะเพื่อนๆคลองสองค่ะข้าวสวยงามมากเลยค่ะ สวยมาก ค่ะ ใช่หมดค่ะเพื่อนๆเนี่ย ทุ่งนาเมื่อก่อนเคยทำแต่ที่เป็นดำนา ตอนนี้ มีแต่นาหวานนะคะเพื่อนๆนาหวานที่จะเก็บเกี่ยวค่ะก่อนที่จะเก็บเกี่ยวนะคะ โอ้ขอนั่งหน่อยแดดก็แดดค่ะเพื่อนๆเนี่ย ที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้งามอันนี้คือเขา ข้าวค่ะเพื่อนๆ ข้าว เห็นไหมคะเพื่อนๆออกรวงก็เป็นสีทองอันนี้ก็เริ่มแล้ว อันนี้คือ เล็กๆอยู่ค่ะตอนนี้โตแล้วค่ะข้าว สวยไหมรวงข้าวค่ะ รวงข้าว ปลายรวงข้าวนี่เริ่มแล้วเริ่ม นี่คือข้าวเจ้านะคะเพื่อนๆข้าวเจ้าไม่ใช่ข้าวเหนียวนะก็เป็นสีทองอันนี้ก็เริ่มแล้ว อันนี้คือ ข้าวสุกแล้วนะคะ ข้าวสุกแล้ว ตรงปลายนี่ก็จะเป็น ปลายรวงข้าวเนาะไอที่อยู่ใกล้ๆรวงนะคะ ใกล้ๆรวงค่ะแล้วก็ ใบวี ถ้าใบวีน่ะจะเหลือง เหลืองประมาณ สวัสดีค่ะ จะพาเพื่อนๆมาชม เดินเข้ามาหอมกลิ่นรวงพุ่มใหญ่มากเลย เดี๋ยวนี้ก็ ทำงาก็จะง่ายขึ้นนะ ข้าวเจ้า ดูสิ โอ้ยรวงหนามากเลยค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะชมรวงข้าวค่ะ ปลายรวงข้าวนี่เริ่มแล้วเริ่ม นี่คือข้าวเจ้านะคะเพื่อนๆข้าวเจ้า ไม่ใช่ข้าวเหนียวนะได้หรอกค่ะเพื่อนๆสวยค่ะ สวยมาก มาถ่ายทุ่งนาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่คือก่อนที่จะเก็บเกี่ยวค่ะ ก่อนที่จะเก็บเกี่ยวนะคะ โอ้ขอนั่งหน่อย แดดก็แดดค่ะเพื่อนๆเนี่ย ที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้งาม อันนี้คือข้าว เจ้า ดูสิ โอ้ยรวงหนามากเลยค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ชมรวงข้าวค่ะ มันมีอยู่เพลงเพลงหนึ่งเนาะเกี่ยวกับรวงข้าวนะแต่จำไม่ได้ ก่อนเก็บเกี่ยวนะคะ อีกไม่กี่วันก็คงจะกลายเป็นสีทอง แล้วก็เก็บเกี่ยว ถ้าใบบีเป็นสีทองอะรวงข้าว ใช่หมดค่ะเพื่อนๆเนี่ย ทุ่งนาเนี่ยเหลืองประมาณนี้ก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ เริ่มเก็บเกี่ยว อันนี้ยังเก็บเกี่ยวไม่ได้ ยังไม่เหลืองเลยค่ะ ใบวียังไม่เหลืองนะคะ เนี่ยใบดีใบวีที่จะเก็บเกี่ยวค่ะ ก่อนที่จะเก็บเกี่ยวนะ